สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่แจงสาวบ้านป่าเด้อค่ะ ค่ะ มื้อนี้เฮาไปเลาะเบิ่งเห็ดมอเรลอยู่หนองน้ำกับแจงเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะไป ขอให้มันหมานเด้อแจงเอ้ย บอกต่อของจ้า ไปค่ะ ค่ะ พี่ๆ เพื่อนจ๋า แจงมาฮอดหนองน้ำแล้วเด้อค่ะเด้อ ไปค่ะ เฮามาลุ้นกันเนาะค่ะเนาะ ว่ามื้อนี้แจงสิโชคดีสิหมานบ่ค่ะ คือเก่าค่ะ มากับคุณสามีคือเก่าค่ะ ไปค่ะ พี่น้องค่ะ จากที่ว่าแจงย่างมาจากทางพุ้นเด้อค่ะเด้อ เนี่ยค่ะ ทางที่แจงมา แจงก็มาพ้อดอกแรกค่ะ <laughs> โอ้ย แห้งหมดแล้ว อ้าย เบิ่งดูล่ะ เนี่ยค่ะ เบิ่งดู โอ้ แต่ว่าขาเขาได้อยู่เด้ค่ะ ขาได้อยู่
I found two over at the other place where we found them before.
โอเค Thank you. ดอกแรกแหกหมานค่ะ พ่อใหญ่จอนบอกว่าลาวพ้อสองดอกอยู่พุ้น โอเค ไปค่ะ หาไปเรื่อยๆ ค่ะ แจงสิย่างกลับไปทางเก่าเด้อค่ะเด้อ จ้า มาเด้อขวัญเอ้ย พ้อดอกที่สองจ้า อ้าย เนี่ย เพิ่งเกิด เพิ่งโผล่ดินมา โอ้ มืดเด้อค่ะ มืด สะท้อนแสง โอ้ พี่น้อง พ้อดอกที่สามค่ะ แห้งแล้ว แห้งกะสิเอาเด้อค่ะ เพราะว่า อยากกินค่ะ <laughs> รู้สึกว่าปีนี้กินเห็ดมอเรลทันได้อิ่มอยู่ค่ะ อันนี้ก็แม่นเด้อค่ะ นี่ อันนี้ก็แม่น ขาเขาได้อยู่เด้อค่ะ โอ้ย ปีนี้เห็ดมอเรล Here ไรคุณจอน
I thought I saw one in there, but it might be the one further back in the trail. I think it's straight back. There's one right in the middle. Oh, is there one there?
Yeah.
That's the one. But then there's another one further back in the trail.
อ๋อ
Right on the trail. But it looks like the top has come off or dried up or something.
Okay, I saw more already. โอ้ อันนี้ก็แม่นเด้อค่ะ เนี่ย
<laughs> Yeah, I didn't want to walk back in there.
Yeah.
I don't want to step on anything.
อันนี้ก็แม่น เนี่ยค่ะ เห็ดมอเรล ดอกนี้ ดอกนี้เพิ่งเกิด เนี่ยค่ะ แจงมาซ้ำหม่องเก่าเด้อค่ะ เนี่ย เฒ่าแจงก็สิเอาค่ะ เพราะว่าแจงอยากกิน <laughs> ปีนี้เห็ดมอเรลอยู่นี่บ่หลายคือปีที่แล้วเด้อค่ะ ปีที่แล้วเกิดหลายหลาย <laughs> เอ๊ะ พอได้ พี่น้องจ๋า พอได้เอาไปย่างใส่เนยค่ะ <laughs> แต่ว่าหังบ่ได้อลังการ โอ้ สองดอก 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 สองดอกอยู่นี่ แต่ว่าสภาพนี่ โอ้ อันนี้เน่าแล้ว ขาได้อยู่เด้ค่ะ บ่ แต่ว่าขานี่ได้อยู่ แจงเอา นี่ก็เอา อุ๊ย อันนี้สภาพคือเปื่อยจั่งซี้แล้วบัดนี้ <laughs> อันนี้บ่เอาค่ะ เปื่อยโพด ปล่อยเป็นเชื้อ เนี่ยค่ะ พ่อใหญ่จอดแล้วก็ตาดีแท้วะ ไปค่ะ เดี๋ยว ต้องมีอีก ลักษณะนี้ต้องมีอีกจ้ะ กลับที่เดิมนะคะ กลับที่เดิม เกือบบ่เห็นดอกนี่ อุ้ย ดอกนี่ ดอกนี้ตั้งแต่เก็บมาสวยที่สุดแล้วค่ะ <laughs> ในรอบนี้เด้อค่ะ ว้าว อันนี้งามสุดแล้ว มีอีกบ่นอ มีอีกบ่นอ อยากเก็บเห็ดคักเด้อค่ะ <laughs> ช่วงนี้เห็ดขึ้นสมองค่ะ เห็ดมอเรลขึ้นสมอง โอ้ มีตัวนี้ อันนี้ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าเขาแอบเฒ่า แต่ว่าก็ได้อยู่ นี่ เอาไปล้าง เอาไปล้างดีๆ เอาเก็บไปเก็บมาก็สิแล้วแลงอยู่ตัวนี้ <laughs> ตรงนั้นน่ะอาจสิมีเด้อค่ะ เอาละค่ะ อุ้ย บ่แม่นแจงเหยียบซะบ่ เนี่ยค่ะ ไปค่ะ ไป โอ้ย อันนี้ก็แม่นค่ะ แต่ว่าเฒ่าแล้ว แล้วแจงก็พ้อดอกหนึ่งอยู่พุ้นน่ะ เฒ่าแล้วคือกัน เอ๊ะ มอเรลปีนี้คือเป็นลักษณะนี้เนาะ ก็คือว่าเนาะค่ะเนาะ เห็ดเอาแน่เอานอนบ่ได้เนาะ แล้วก็ป่าหญ้านี่ยังฮกอยู่เด้ค่ะ ปีที่แล้วแจงมานี่ ป่าเขาสิแปนกว่านี้เด้ค่ะ สิเก็บง่ายกว่านี้ อันนี้นี่ เอ๊ะ มันจั่งใด เดี๋ยวแจงต้องกลับไปเบิ่งวิดีโอแจงปีที่แล้วค่ะ ว่าแจงเก็บช่วงใด เดือนเมษานี่แหละ แต่ว่าช่วงใด เพราะว่าหญ้ามันยังฮกอยู่แหมค่ะ พี่น้องเบิ่งดอกนี่ ดอกนี่เขาลี้ บ่ตั้งใจพ้อเด้ค่ะ <laughs> นี่ได้อยู่ค่ะนี่ เออ คือลี้จั่งซี้เหรอ <laughs> เอา นี่แหละค่ะ ให้เขาเป็นเชื้อเนาะ เออ หนามปักมือ โอ้ยเนาะ เพื่อนๆ ค่ะ อันนี้ก็แม่นขาเห็ดเด้อค่ะ เนี่ย อันนี้ก็แม่นขาเห็ด อันนี้ก็แม่นขาเห็ดมอเรล แต่ว่าเขาเฒ่าแล้ว แจงมาช้าโพด อันนั้นก็แม่น ก็ปล่อยเขาเป็นเชื้อไปค่ะ ดีแล้ว ดีแล้ว เขาจะได้เป็นเชื้อให้เฮาได้กินปีหน้าเนาะค่ะเนาะ ให้แจงได้กินปีหน้า โอ้ย ไปค่ะ ไปสถานีต่อไป ไม่รอแล้วนะ ใครจะตามมาก็มาเด้อค่ะเด้อ <laughs> ประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆ จ๋า นี่ มอเรล อันนี้ก็แม่นเด้อค่ะ เขาเกิดใกล้น้ำ เขาสิอมน้ำ เดี๋ยวเด้อค่ะ โอ้ย พี่น้อง อันนี้ก็แม่น เนี่ย นี่ค่ะ เนี่ย นี่ เห็นบ่ ซุมนี้นี่เขาสิมักเกิดใกล้น้ำแล้วเขาสิ นี่ นี่ อันนี้ก็แม่น เนี่ย โอ้ แสดงว่าเขาเพิ่งสิเกิดเด้อนี่พี่น้อง อันนี้คือรุ่นใหม่เด้อค่ะ อันนั้นก็แม่น อุ้ย แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ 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 นี่ค่ะ แจงพ้ออีกดอกหนึ่ง ถึงแม้ว่าเขาสิอมน้ำ แต่ว่าเขาก็แซ่บเด้อค่ะ แป๊บหนึ่งเด้อ เนี่ยค่ะ จะเป็นลักษณะจังซี่ เพื่อนๆ ค่ะ อันนี้ก็แม่น มอเรลจังซี่นี่เขาสิมักเกิดใกล้น้ำ เขามักขี้ตม มาสติลไทยนี่ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆ อันนี้มันน้อยโพด แจงอันจ่งไว้ค่ะ ถ้าเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวเขาก็เกิดขึ้นมาใหม่เด้อนี่ เอาไปค่ะ เพื่อนจ๋า พ้ออีกแล้ว เฮงๆ ปังๆ เพื่อนๆ จ๋า เห็ดมอเรลอยู่นำกันสามดอก สอง สาม เดี๋ยวเด้อค่ะ <coughs> เก็บเห็ด นี่ต้อง โอ้ย ต้องอาศัยการเล็งแบบ พี่น้อง บ่เล็งก็บ่เห็นเด้ค่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ อุ้ย เขากำลังเกิด เป็นตาแจงเลาะคักบ่น้อเนาะ เขากำลังสิเกิด แจงย้านแจงเหยียบซุ้มเนี่ย ตะมอตะแมะเนี่ยค่ะ กำลังเกิด เดี๋ยวเด้อ เนี่ยค่ะ เห็นบ่ เนี่ย โอ้ย ปุ้นนะคะ ก็บ่อยากย่ำปานใดเด้ค่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันมีอัน เนี่ยค่ะ มีซุ้มมันน้อยๆ อยู่ กำลังสิเกิดตะเมาะตะแมะ เนี่ยค่ะ ได้ส่ำนี้แล้ว โอ้ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว พี่น้อง แจงเก็บเห็ดในขี้ตมค่ะ เนี่ย เห็ดมอเรลในขี้ตม พุ้นน่ะดอกหนึ่ง พุ้นน่ะ อันนี้เขามักน้ำเด้ค่ะ อันนั้นก็แม่น เอ้ย อะแม่นนี่ค่ะ เจอแล้วหนึ่งดอกนะคะ แถวนี้ อุ้ย เพิ่งเกิด นี่ ดอกที่สอง <laughs> โอ้ ไปไป hard to find พี่น้องจ๋า มันก็สิมีอยู่ล่ะค่ะ แต่ว่าแจงเบิ่งยาก แจงก็เลยว่า โอ๊ย เนาะค่ะ พอได้กินแลงก็เอาแล้ว มื้อนี้ มันเบิ่งยากแหม ขอโทษนะคะ เสียงเขาเจ้าเลื่อยไม้มันก็สิดัง มันก็สิดังอันแน่เนี่ย เขาสิมาเกิดแฉะๆ จังซี่ล่ะค่ะ เบิ่งยากโพดไว้ล่ะ ต้องรอให้เขาใหญ่กว่านี้ค่ะ มันจั่งสิเก็บง่าย เอ๊ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เกิดอีกแล้วหนึ่งดอก นี่ ใช้ได้ ใช้ได้ โอ้ย ขา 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 หัวเข่า สองดอก อันนี้ เห็ดจะแห้งๆ อยู่ เห็ดจะเป็นแห้งๆ นะคะ แต่แจงก็เอานะ เพราะว่าเขาแห้งเฉยๆ ค่ะ แต่เขาใช้ได้อยู่ เจอแล้วดอกหนึ่งข้างในนะคะ <coughs> ฮัลโหล นี่ นะคะ มีอีกไหมเอ่ย เดี๋ยวแจงข้ามไปตรงนู้นก่อนนะคะ นี่ ดอกนี้สวยๆ เลยค่ะ ป๊าด อันนี้สวยๆ เลย ได้อยู่ เห็นว่าก็ได้ อันนี้นี่แห้งเปื่อยแล้ว แล้วแจงก็เจอดอกหนึ่งตรงไหนนะ เนี่ยค่ะ ดอกหนึ่ง นี่ โอ้ อันนี้ขายาวๆ เปื้อน นี่นะคะ โอ้โอ โอ้ โอ้โอ อันนี้ขาได้ พี่น้อง เห็ดมอเรลหยังคือเกิดจังซี่ โอ้โอ <laughs> พ้อเห็ดกะม่วน โอ้โอ หาทุซีคุณจร เนี่ยค่ะ โอ้ยเนาะ โอ้โอ นี่ดอกหนึ่งค่ะ นี่ แต่ว่า เอ๊ะ โอ้ย สองดอก อยู่นำกัน <laughs> เนี่ยค่ะ ถึงดอกจะไม่สวยแต่ก็เอา โอ้โอ คุณจร <laughs> มัสมอเรล โอ้ย เบิ่งไปเบิ่งมาแถวนี้ก็พอได้เก็บอยู่ตัวละค่ะ <laughs> โอ้ นี่ดอกหนึ่งนี่ นี่ค่ะ อ้าว พอแล้ว แลงอยู่ตัวนี้ เห็นบ่คะ ดอกหนึ่งที่กล้องแจงแพนไปนะคะ เอ๊ะ I saw just now, I saw. นี่ดอกหนึ่งค่ะ แต่ว่าตะกี้นี่แจงก็เห็นแวบๆ แถวนี้วะ ดอกนี้เปื่อยแล้ว เป็นเชื้อ แล้วแจงก็เหยียบอีกดอกหนึ่ง I found here. Actually นี่ดอก แจงเหยียบ โอ้ยเนาะ โอ้ย เห็ดป่านี่ อันนี้เปื่อยแล้วค่ะ มันต้องเบิ่งคักๆ เด้ค่ะ อ้า มอเรล อึบ แจงนั่งเก็บเด้อค่ะนี่ โอ้ย ได้ตนพญจอดแล้วถ่า อากาศก็ฮ้อน เบิ่งคักๆ ก่อนนะ แป๊บนึงนะคะเด้อ เพื่อน <laughs> เก็บเห็ดป่านี่แจงก็คิดมากอีกแล้วเด้อค่ะ <laughs> อยากหัว <laughs> เก็บไปก็อยากหัวไป โอ้ย เห็ดอีหยังคือ ต้องเล็ง ต้องเล็งดีๆ จังสิเห็นเขาเด้ค่ะ แต่ว่าแจงก็เห็นทางพุ้นแล้วล่ะ เดี๋ยวแจงไปเก็บ พุ้นนะ อันนั้นอาจสิมี Can you see some คุณจอน Can you see some morel? I saw some already, but I have, oh my goodness. อันนี้นี่ มีแนวมากินเขา นี่ค่ะ มีแนวมากิน โอ้ ตรงนี้ใส่ได้ค่ะ ตรงนี้ใส่ได้ มอเรลตรงนี้ใส่ได้ โอ้ย เดี๋ยวเด้อค่ะ ย่างก่อนเด้อค่ะ เล็งก่อน มันต้องเล็งคักๆ ซั่นบ่เห็น โอ้ คุณจอน beautiful beautiful morel เพื่อนๆ ค่ะ ดอกงามพร้อม สองดอก ป๊าด ดอกนี้ดอกใหญ่คัก เนี่ย ดอกนี้ดอกใหญ่คัก เนี่ย เอาขาเขาไว้ก่อน เขาเป็นเชื้อ ดอกนี้งามหลาย Are you okay? โอ้โอ อันนี้ก็แม่น เพื่อนๆ อันนี้ก็แม่น โอ้ เห็ดมอเรลนี่มัน นี่ มีแนวมากินข้าวด้วยค่ะ สัตว์เขาก็หากินคือจั่งคนนี่แหละค่ะ โอเค ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทาง ไปแล้ว เห็นสองดอก นี่ค่ะเพื่อนๆ มีอีกไหม โอ้ย มันหา มันมีแหละค่ะ แต่ว่ามันหายาก มันมองยาก เอาละค่ะ กลับบ้านกันเนาะจ้าเนาะ จ้า จ้า พี่น้องจ๋า แจงกะมาฮอดบ้านแล้วเนาะจ้า แจงกะได้เห็ดมอเรล มอเรล มอเรล พอแล้วแลงอยู่เด้ค่ะ เนี่ยค่ะ กะถือว่าไคแน่อยู่ค่ะ หมานอยู่จ้า จากที่แจงเคยเว้าไว้เนาะค่ะว่า ตอนที่ว่าแจงไปเก็บเห็ดอยู่อันหนองน้ำเนาะค่ะ แล้วก็มีคอมเมนต์จากพี่ทางแคนาดาผู้หนึ่งค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่เพิ่นเด้อค่ะ ที่เพิ่นได้มาคอมเมนต์ว่าเห็ดเนี่ยค่ะ ที่แจงไปเก็บนะคะ มันนั่นบ่ได้ชื่อว่าเห็ดมอเรลเด้อ ว่าซั่นว่ามันเป็นเห็ดเวอร์ปะ ดอกเดียวเอิ้นเวอร์ปะเด้อค่ะ แต่ว่าถ้าหลายดอกเอิ้นเวอร์เปิสเนาะ บัดนี้แจงก็เลยมาค้นหาข้อมูลเบิ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวแจงสิให้เบิ่งอันนี้เนาะ ซึ่งนี่นะคะ เนี่ย เห็ดนี่เนาะค่ะเนาะ เห็นบ่คะ เห็ดเนี่ย อันเนี้ยคือเห็ดมอเรลค่ะ อันนี้เป็นอันที่ว่าแจงเก็บมาจากอันที่เขาเจ้าฉีดยาฆ่าหญ้าเด้อค่ะ อันนี้คือเห็ดมอเรล แต่ว่าอันนี้นี่คือเห็ดเวอร์ปะเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าพอแจงได้ไปศึกษาข้อมูลลึกๆแล้วเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าก็ว่ามันก็มาจากตระกูลเดียวกันล่ะค่ะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวแจงสิแปะชื่อภาษาอังกฤษไว้เด้อค่ะเด้อ แจงก็จำบ่ได้ดอก แต่ว่าแจงไปศึกษาแล้ว ก็มาจากหม่องเดียวกันค่ะ เป็นวงศ์ตระกูลเดียวกัน แล้วก็ที่จริงน่ะ เห็ดนี่เนาะค่ะเนาะ อีกชื่อหนึ่งเขาก็เอิ้นว่า Early Morel นะคะเนาะ ถ้าเป็นภาษาไทยก็เห็ดมอเรลที่แบบเกิดหัวปี หรือว่าเห็ดมอเรลแบบว่า ประมาณนั้นล่ะค่ะ ซุมมอเรลที่เกิดหัวปีประมาณนี้ล่ะ มอเรลรุ่นแรก หรือว่ามอเรลเกิดหัวปีเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นภาษาที่เข้าใจกันง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ กะถ้าสิเอิ้นเห็ดอันนี้ว่าเห็ดมอเรลก็บ่แปลกค่ะ เพราะว่า Early Morel มันก็มอเรลคือกันเนาะค่ะเนาะ สรุปว่าสิเอิ้นมอเรลก็ได้ค่ะ มันก็บ่ผิด Early Morel บ่ค่ะ แล้วก็มันก็มาจากตระกูลเดียวกันค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ เอาละค่ะ แจงขอขอบคุณทุกๆ กำลังใจจากพี่ๆ เพื่อนๆ นะคะเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ ขอทุกคนประสบความสำเร็จนะคะเด้อ ในสิ่งที่เฮ็ด ร่ำรวยสำเร็จ ร่ำรวยสำเร็จ นี่นะคะ เห็นบ่ แจงสาวบ้านป่าก็ไปแล้วค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะเด้อ บ๊ายบาย ได้แนวกินแลงเนาะจ้ะ <laughs> สิไปย่างเห็ดต่อ ค่ะ เพื่อนๆ จ๋า แจงได้เห็ดมา แจงก็นี่เลย อันนี้ย่างเนยนะคะ ย่างใส่เนยแล้วก็เหยาะเกลือเล็กน้อยนะคะ โอ้ย กลิ่นหอมหอมค่ะเพื่อนๆ จ๋า นี่แหละค่ะ อาหารเย็นของแจงนะคะ แจงกะว่าจะย่างเห็ดมอเรลกินกับตำแตงนะคะ โอ้ย มาเด้อ มาเด้อค่ะ แซ่บๆ ค่ะ เห็ดนี่แซ่บนะคะ แจงมักหลายจ้ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย